อ่าหัวข้อที่จะคุยกันต่อนะครับก็คือตัว บี จี พี นะครับในหัวข้อนี้เราก็จะใช้ชื่อว่าเป็น Exploring อี บี จี พี นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยเรามาแนะนำตัว บี จี พี กันก่อนนะครับ ตัว บี จี พี เนี่ยก็เป็น routing protocol เป็น dynamic routing protocol ประเภทหนึ่งนะครับที่ทำงานเป็นแบบ path vector นะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็เลยมีการอัปเดตที่มีความน่าเชื่อถือผ่าน ที ซี พี พอร์ต หนึ่งเจ็ดเก้า โปรโตคอล ที ซี พี เนี่ย จะใช้ พอร์ต หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับในการขนส่งตัว บี จี พี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ บี จี พี อยู่นะครับอาจจะต้องมีการเช็คหรือมีการดูเรื่องพอร์ต ที ซี พี หนึ่งเจ็ดเก้า ด้วยนะครับอย่าไปบล็อกอย่าไปอะไรมันเดี๋ยวมันก็จะ peer กันไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีการส่งเฉพาะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็น Triggered Update นะครับไม่ต้องส่งแบบ Full Update นะครับ มีการตรวจสอบ ที ซี พี Connectivity โดยการส่ง Keep Alive Message กัน แล้วก็มีการใช้งาน Metric ที่หลากหลายกว่าพวก ไอ จี พี ทั้งหลายนะครับตระกูลพวก โอ เอส พี เอฟ อี ไอ จี อาร์ พี นะครับเรียกว่า Attribute นะครับ แล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสำหรับ network ขนาดใหญ่นะครับขนส่งจำนวน route ขนาดมหาศาล route เยอะๆนะครับ ถัดมาครับเราจะพูดถึงตัว เอ เอส นะครับก็คือ Autonomous System นะครับตัว เอ เอส เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินในในในภาพของ อี ไอ จี อาร์ พี ถูกไหมนะครับงั้นเรามาพูดตัว เอ เอส กันอีกทีหนึ่ง เอ เอส หรือ Autonomous System เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มนะของเราเตอร์นะครับที่ใช้งานอยู่บน routing domain กลุ่มของเราเตอร์ที่ใช้งานอยู่ใน routing domain เดียวกัน เช่นเราบอกว่ากลุ่ม อี ไอ จี อาร์ พี เอ เอส นี้หมายความว่าก็คือกลุ่มอุปกรณ์ที่รัน อี ไอ จี อาร์ พี อยู่ในกลุ่มที่เป็น อี ไอ จี อาร์ พี เดียวกันก็มองเป็น เอ เอส เดียวกัน นะหรืออย่าง โอ เอส พี เอฟ เนี่ย โอ เอส พี เอฟ เนี่ยเราบอกว่าเราเตอร์ทุกตัวเนี่ยที่รันอยู่ในกลุ่ม โอ เอส พี เอฟ เดียวกันเนี่ยเราก็มองว่าเป็น เอ เอส เดียวกันได้ แต่แค่ โอ เอส พี เอฟ เนี่ยเราไม่ได้ใช้ เอ เอส number อ่ามาเป็นเงื่อนไขในการใช้งานใช่ไหมครับ เราใช้เป็น area โอ เอส พี เอฟ อาจจะมีหลายๆ area ใช่ไหมแต่ว่าทั้งหมดเนี้ย ในทุกๆ area เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเป็นกลุ่มเราเตอร์ที่รัน โอ เอส พี เอฟ อยู่ก็มองเป็น เอ เอส เนี่ยได้นะครับซึ่ง บี จี พี ก็เหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มเราเตอร์ที่ใช้งานตัว บี จี พี Routing Protocol ซึ่งตัว เอ เอส อ่าของ บี จี พี เนี่ยจะมี number ละในการใช้งาน เพราะนั้นเนี่ย เราเตอร์แต่ละตัวที่จะรันตัว บี จี พี เนี่ยก็ต้องมีเลข เอ เอส ที่มันตรงกันอ่าถึงจะมองว่าเฮ้ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ซึ่งเลข เอ เอส เนี่ยจะไม่เหมือนกับ EIGRP EIGRP มันเป็น เอ เอส ที่เราสร้างขึ้นมาได้เองถูกไหมครับ เพราะมันคือการใช้งานภายในเป็น ไอ จี พี เนาะ แต่ถ้าเกิด บี จี พี เนี่ยมันเป็น routing protocol ที่ต้องไปใช้งานกับ ทั่วโลกมีการ peer กัน มีการ connect กันนะครับ ไม่ใช่เป็นภายในอย่างเดียวละ นะครับเพราะฉะนั้นเลข เอ เอส ก็จะมีการ ถูกกำหนดขึ้นมานะครับ โดยองค์กรที่เป็น ไอ เอ เอ็น เอ หรือ ไอ เอ เอ็น เอ เนี่ยนะครับ เราจะต้องไป request ตัว เอ เอส number หรือไป register ว่าเราจะเอา เอ เอส number อะไรมาใช้งานนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หกห้าห้าสามห้า อันนี้คือแบบแบบเดิมนะแบบเขาเรียกแบบแบบเก่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเลข เอ เอส เนี่ย มันไม่เพียงพอแล้ว มันเขาก็เลยขยาย เอ เอส ออกมานะเพิ่มอีก นะให้มันใช้งาน scale เอ เอส ได้เยอะขึ้นอาจจะเป็น dot decimal นะครับ เช่นอาจจะเป็น สิบจุดยี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาช่วยเพิ่มเพื่อให้ เอ เอส มันใช้งานได้เยอะขึ้นอีก นะครับ แล้วก็เรามี private เอ เอส ที่สามารถที่จะ run บี จี พี เอง แล้วก็ใช้งานเองโดยที่ไม่ต้องไปคุยกับคนอื่น อย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ตั้งแต่ หกสี่ห้าหนึ่งสอง จนถึง หกห้าห้าสามห้า นะครับ แล้วก็การใช้งาน บี จี พี นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยครับต้องมีการใช้งาน ไอ จี พี ภายใน เอ เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ บี จี พี routing ระหว่าง เอ เอส นะครับ เราสามารถใช้ บี จี พี นะครับในการทำเรื่องของ routing ระหว่างโดเมนได้ ก็คือมีคนละโดเมนกันนั่นแหละ ตรงนี้ run บี จี พี โดเมนหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง run บี จี พี อีกโดเมนหนึ่งแล้วทำให้สองโดเมนตัวนี้มันคุยกันได้นะครับ เราก็มองว่าเฮ้ยฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเอ่อ provider ก็ได้นะครับ เป็นฝั่ง service provider นะครับ ฝั่ง service provider หนึ่ง ฝั่ง service provider สองเนาะ แล้วก็มีฝั่งที่เป็นของเราก็ได้นะครับ เป็น customer นะครับอ่าเรียกเป็น ซี อี หรือ customer equipment อย่างเงี้ย นะครับ เราก็ได้มา เอ เอส หนึ่ง เราก็รันภายในองค์กรของเรานะครับในการแลก บี จี พี ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่เอา routing ของเรานะครับ ไปคุย นะครับกับฝั่ง provider นะครับได้เพื่อให้แลกเปลี่ยน routing มีอินเทอร์เน็ตแลกกันทั่วโลกนะครับ ก็สามารถที่จะคุยกันได้ระหว่างโดเมน ซึ่ง บี จี พี เนี่ยจะมีการทำงานที่แตกต่างจาก ไอ จี พี ออกไปนะนะครับ ก็คือ บี จี พี เนี่ยจะเป็น policy based routing protocol นะครับทำงานส่วนใหญ่เราจูนเนี่ยเราจูนเป็น policy based แทนที่จะจูนเป็น cost หรือจูนเป็น metric ที่แบบอาจจะดูไม่ใช่เชิง policy based เท่าไหร่นะครับ เราสามารถกำหนดนโยบายได้ว่าแบบเฮ้ย routing ตัวเนี้ยนะครับเส้นทางเส้นทางเนี้ยให้สามารถที่จะออกทางไหนออกคนละเส้นรับมาคนละเส้น traffic วิ่งเข้ากับ traffic วิ่งออก เราสามารถ control ลักษณะแบบนั้นได้ ซึ่ง ไอ จี พี เนี่ยมันทำลักษณะแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เท่า บี จี พี นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับมันสามารถควบคุมตัว traffic flow นะครับ โดยใช้หลาย ๆ attribute นะครับ มาควบคุมมันได้ ทีนี้นะครับในในภาพของ BGP ที่เป็น path vector function เนี่ยนะครับ BGP เนี่ยจะทำงานก็คือว่ามันจะประกาศเส้นทางที่ผ่านแต่ละ เอ เอส นะครับเพื่อให้แต่ละ เอ เอส เนี่ยแต่ละกลุ่มเราเตอร์ที่รันเนี่ยทราบว่ามันผ่าน เอ เอส number อะไรมาบ้างนะครับ ทีนี้ต้องมองอย่างนี้ เวลา BGP มันจะมองภาพของ เอ เอส นะครับ ในกลุ่ม เอ เอส เอ เอส หนึ่งเนี่ยนะครับ เรามองว่าในหนึ่ง เอ เอส เนี่ยเราจะมีเราเตอร์รันอยู่กี่ตัวก็ได้นะครับ แต่ทุกตัวเนี่ยรันอยู่ใน เอ เอส number เดียวกัน อ่า นี่ก็มองเป็นหนึ่ง เอ เอส ถูกไหมครับ ทีนี้เวลาที่มันส่งตัวข้อมูลหรือ routing ผ่านแต่ละ เอ เอส ไปเนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมมี network อ่าเอางี้แล้วกัน เอาเป็น network วง แปดจุดแปด อย่างเงี้ยนะครับ อ่า สมมติ แปดจุดแปด เนี่ยมีการอัปเดตไปให้ฝั่ง เอ เอส ทางตรงนี้ของเราที่เป็นฝั่งลูกค้านะครับเขาอัปเดตมาที่นี่ใช่ไหมอัปเดตผ่านมาที่นี่นะครับ อัปเดตผ่านมาที่นี่จนฝั่งลูกค้าเนี่ยมี routing ไปยัง แปดจุดแปด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น BGP เนี่ยไอตัวฝั่ง เอ เอส ของเราตรงนี้นะครับ มันก็จะเก็บผ่านมาด้วยเส้นทางด้วยว่ามันผ่าน เอ เอส อะไรมาบ้างนะครับภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ผ่าน เอ เอส หกห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อันแรก อันที่สองตรงกลางก็ผ่าน เอ เอส หกห้าศูนย์สามศูนย์ แล้วสุดท้ายก็มาผ่าน หกห้าศูนย์สองศูนย์ เห็นไหมฮะ ก็คือผ่านมาทางนี้ก่อน ผ่านมาทางนี้ อ่า ทางนี้แล้วก็ผ่านมาทางนี้ จนท้ายมาถึงเรา เห็นไหมฮะ มันก็จะจะ track ได้ว่า เอ้ย เส้นทางที่มันวิ่งแต่ละเส้นเนี่ย มันผ่าน เอ เอส อะไรมาบ้าง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในภาพของการเชื่อมต่อระหว่าง เอ เอส นะครับ BGP จะมองเหมือนว่าเป็นเราเตอร์ตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวเลยแบบนี้ อ่า เหมือนเราเตอร์ connect กันแบบนี้ครับ ว่าผ่านเราเตอร์ตัวอะไรมาบ้าง โอเคไหมฮะ ซึ่งใน เอ เอส นั้นก็จะมีเราเตอร์หลาย ๆ ตัวนั่นแหละ แต่ว่าเวลามันมองผ่านทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมองเป็น เอ เอส เพราะทุกตัวมันอยู่ใน เอ เอส เดียวกันอยู่แล้วถูกไหมครับ อืม ทีนี้พอมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ BGP มันเป็น routing policy เพราะฉะนั้นมันสามารถควบคุมเส้นทางหรือ traffic เนี่ยลักษณะเป็น hop by hop ได้นะครับ เราสามารถควบคุมแต่ละ เอ เอส นะครับให้เส้นทางที่มันวิ่งเนี่ยมันแตกต่างกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของของ BGP ที่ควบคุมเป็น policy based นะครับ สมมุติเราบอกว่าอ่าเรามี แปดจุดแปด อยู่ทางนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะไป แปดจุดแปด เนี่ยนะครับ ให้วิ่งนะให้วิ่งไปไปทางนี้อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเส้นทางนะครับได้บอกว่า เอ้ย เราสามารถที่จะบังคับให้มันวิ่งทางนี้ได้ เห็นไหมฮะ ทีนี้ ใน บี จี พี routing เนี่ย เราสามารถที่จะปรับเป็นเป็น hop เป็น hop เป็น hop ได้ คือสมมติบอกว่าถ้าเรามี แปดจุดแปด อยู่ที่นี่ เราส่งข้อมูลมาที่ หกห้าศูนย์สองศูนย์ เนาะ แล้ว หกห้าศูนย์สองศูนย์ เราสามารถบังคับได้ว่าให้มันไปทางนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็ให้มันไปทางนี้ต่อ แต่ทีเนี้ยสมมุติว่า หกห้าศูนย์สองศูนย์ เนี่ยเขาส่งลงมาที่นี่แล้ว ถ้าเราดูภาพเนี้ยเราก็คาดหวังว่ามันก็ควรจะเป็นลงมาทางนี้ถูกไหมที่มันแบบดู best ที่สุดละนะครับ แต่ทีนี้พอเราบอกว่าเราส่งมาที่นี่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้า เอ เอส เนี่ย หกห้าศูนย์สามศูนย์ เนี่ยเขามีการทำ policy บอกว่า เอ้ย traffic ทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ให้ลงข้างล่าง เขาบอกว่าเขาให้ลงมาทางนี้แทน เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือตอนที่เราอยู่ หกห้าศูนย์สองศูนย์ เนี่ยเราจงใจที่จะส่งมาทาง หกห้าศูนย์สามศูนย์ เพื่อให้มันอาจจะลงมาทางนี้ถูกไหมแต่ หกห้าศูนย์สามศูนย์ บอกว่าผมก็สามารถที่จะกำหนดของผมเองได้นี่ว่าผมจะให้ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาถูกไหมเขาก็บอกยิงลงมาทางนี้ก็ได้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของฝั่งที่เป็น provider เองเนี่ย เวลาเขามีก้อนของเขาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็สามารถที่จะทำเรื่องของการ reroute traffic ได้ว่าเขาอยากจะให้ผ่านทางเนี้ยเขาไม่อยากให้ผ่านทางเนี้ยในทางเดียวกัน เวลาที่เขาบอกว่าเขาจะ forward ลงไปทางเนี้ย ลงไปทางนี้นะ สมมติมาทางนี้ใช่ไหม forward ลงมาข้างล่างตรงเนี้ยนะครับไอ้หกห้าศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยก้อนของเขาเองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเรานี้ได้เช่นเดียวกันนะ บอกไม่ไม่ให้มาผ่านทางผม ผมจะไม่เป็น transit transit คือทางผ่าน คือผมจะไม่ยอมให้คุณเนี่ยมาผ่านทางผมแล้วไปทางนี้เห็นไหมเพราะมันก็มากิน bandwidth เขาไง มากิน performance อุปกรณ์เขาที่ต้องเขาต้องมา routing ผ่านให้ถูกไหมคุณก็ส่งไปตรงๆหาคนนี้ไปเลยสิ เห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่ามันควบคุมเป็น hop by hop ได้ เราบอกว่าเราส่งไปทางนี้แล้ว ไอ้นี่บอกว่าผมโยงมาทางนี้ ไอ้นี่บอกเฮ้ยไม่ผมไม่รับคราวนี้เรามันก็ไปไม่ได้งั้นความหมายคือถ้า เอ เอส หนึ่งเป็นของ provider หนึ่งอันนี้เป็นของ provider หนึ่งเขาอาจจะต้องเจรจาหรือคุยกันแหละว่าแบบเออยังไงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะให้เห็นภาพว่า บี จี พี เนี่ยมันควบคุมเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น hop by hop เราทำที่ เอ เอส ไหนเราคุมที่ เอ เอส นั้น อีกอย่างหนึ่งคือภาพนี้เราคุมขาออกถูกไหม เราสามารถคุมขาเข้าได้ เช่นบอกว่า traffic แปดจุดแปดจุดแปด เนี่ยนะครับ เราเชื่อมต่ออยู่ เอ เอส นี้นะเป็น user เราบอกว่า traffic ขาเข้าคือการดาวน์โหลดถูกไหม การดาวน์โหลดอะไรก็ตามที่วิ่งเข้าเครื่องเราถูกปะอ่ะทีนี้เราสามารถที่จะบอกว่าเฮ้ย traffic ธรรมดาเนี่ยปกติมันวิ่งตาม routing อ่ะขาดาวน์โหลดมันจะวิ่งเข้าขานี้ ก็ได้ สมมติ เอ เอส นี้เป็นเป็น provider T อ่ะฝั่งนี้เป็น provider A อย่างเงี้ยอาจจะวิ่งเข้าทาง provider T นะครับเราอยู่ เอ เอส เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะบังคับเราได้ นะครับบอกว่าผมไม่อยากให้เข้าทาง provider T ให้ดาวน์โหลดเนี่ยวิ่งมาทาง provider A แทน เราไม่ต้องไปสั่ง provider เขานะครับเราทำที่ เอ เอส ของเราตัวเนี้ย ได้เลย เห็นไหมฮะมันก็ทำลักษณะนี้แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราบอกว่าเราบังคับให้มา provider A แต่ provider A มาเช็คแล้วทำไมเราทำไม traffic มันวิ่งทางผมเยอะจังวะอ้าวมันมี ลูกค้าบางเจ้าเขา reroute มาวิ่งผ่านทางผมเขาอาจจะ limit bandwidth หรือเขาอาจจะแบบไม่ยอมให้ผ่าน ก็ได้ อ่าเขาก็มีสิทธิ์ control ของเขาได้เหมือนกันนึกออกไหมครับมันอยู่ที่ attribute ว่าใครจะ win กว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดู attribute บางบางส่วนกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับในภาพของตัว บี จี พี มันก็มีเรื่องของ table เหมือนกันนะครับก็คือมี neighbor table เหมือนกันนะครับ มี บี จี พี table นะครับแล้วก็มีตัว routing table เหมือนกันเลยตัว บี จี พี table เนี่ยต้องบอกว่า ใน บี จี พี นะครับ คือสังเกตว่า ใน โอ เอส พี เอฟ หรือว่า อี ไอ จี อาร์ พี เนี่ยเรา จะเห็นว่าเราจะไม่ได้ค่อยแบบไปวุ่นวายกับ database มันถูกไหมเราไม่ค่อยโชว์ อี ไอ จี อาร์ พี ก็อาจจะไม่ค่อยโชว์ topology ถ้าไม่ได้ไปปรับมันจริงๆนะครับแต่ว่าใน บี จี พี เนี่ย ตาราง บี จี พี table เนี่ยเป็นเป็นตารางที่สำคัญเลยคนทำ บี จี พี ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ บี จี พี table แล้วก็จะโชว์ บี จี พี table เป็นหลัก กว่ากว่า routing table อีกเพราะเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าถ้าเราโชว์ บี จี พี table แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่า routing เส้นเนี้ย นะครับมันจะวิ่งไปทางไหนอ่าแล้วก็ routing ไหนจะถูก install ลง routing table ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเราอาจจะไม่ต้องไปโชว์ routing table อีกทีนึง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยซึ่งก็จะเก็บ topology ทั้งหมดที่มันเรียนรู้มามี attribute ทุกตัว นะครับใน table ของมัน แล้วก็มีเส้นทางมี path ต่างๆนะครับ best path ก็จะถูกติดตั้งลงใน routing table นะครับ ตัว บี จี พี เองมี message ในการคุยกันถ้าเป็น ไอ จี พี เนี่ย โอ เอส พี เอฟ หรือ เอ ไอ จี พี ที่เราเรียนกันมาก็คือส่ง hello message จำได้ไหม อี ไอ จี อาร์ พี จะส่งเป็น อาร์ ที พี ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น โอ เอส พี เอฟ เนี่ยส่ง hello เสร็จแล้วส่ง แอล เอส เอ ถูกไหมแต่ถ้าเป็น บี จี พี เนี่ยนะครับ มันก็จะมี message ในการทำงานหนึ่งเลยก็คือ open นะครับ open คือทำการเปิดการเชื่อมต่อนะครับเพื่อจะเป็น neighbor นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างในนั้นก็จะมี เอ เอส ของตัวเองมีพวก hold time มี router ไอ ดี authentication อะไรพวกนี้นะครับในการส่งไปแลกเปลี่ยนเพื่อจะเป็น neighbor Keep alive ใช้ในการตอบรับ Open อ่าเพื่อแบบ maintain ตัว บี จี พี peer หรือ บี จี พี neighbor นะครับ จากนั้นจะมี message ที่ชื่อว่า update นะครับ เพื่อส่ง network หรือ update network update routing นี่แหละนะครับไปให้เพื่อนบ้าน ไปให้ peer ประกอบด้วย path attribute มี network ต่างๆนะครับ ส่งไปให้ สุดท้ายก็จะมีเรื่องของ notification ก็จะส่งเมื่อสมมติมี error อะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีการส่งไปหาเพื่อนบ้านว่ามี error อะไรเกิดขึ้นในตัว บี จี พี บ้าง และอาจจะถูกปิด connection ลงไปนะครับ ถ้ามีปัญหา เช่น ที ซี พี อาจจะ connect ไม่ถึงกันอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ก็จะมีการ disconnect ตัว neighbor ลงไป โอเค ทีนี้ในในในภาพของ บี จี พี neighbor นะครับ ตัว บี จี พี neighbor เนี่ย มันจะเป็น neighbor กันได้ สอง รูปแบบนะครับ ใน อี จี พี เอ้ยโทษทีครับ ใน ไอ จี พี ที่เป็น โอ เอส พี เอฟ หรือ เอ ไอ จี อาร์ พี เนี่ย คนที่จะเป็น neighbor กันได้เนี่ย ก็คือเป็นเราเตอร์ที่ connect กัน ที่ connect กัน ถูกต้องไหมครับ เป็น connected อะนะครับ แล้วก็ส่ง hello ออกไป ส่ง hello ออกไปเพราะนั้นนะมันจะเป็น neighbor ที่เป็น connected neighbor เนาะ เราก็เรียกว่าเป็น neighbor แต่ใน บี จี พี เนี่ยนะครับ neighbor ก็จะมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ ถ้าเป็น neighbor กันสำหรับเราเตอร์ที่อยู่ใน เอ เอส เดียวกัน เราจะเรียก neighbor แบบนี้ว่า ไอ บี จี พี ก็คือเป็น internal บี จี พี เป็น neighbor ที่เป็น ไอ บี จี พี นะครับ ที่ peer อยู่ใน เอ เอส เดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเป็น neighbor นะครับของอุปกรณ์ที่อยู่ต่าง เอ เอส กันอย่าง อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ ในรูปนี้เราจะเรียกว่าเป็น external บี จี พี หรือ อี บี จี พี เห็นไหมครับ ซึ่งแน่นอนการเป็น ไอ บี จี พี กับการเป็น อี บี จี พี เนี่ยพฤติกรรมเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับว่าการเป็น neighbor เนี่ยมันใช้ ที ซี พี connection ในการ establish หรือในการ peer กันนะครับในการ connect กันเพื่อจะเป็น neighbor นะครับ ทีนี้ external บี จี พี นะครับ เมื่อทำการ peer บี จี พี นะครับ ระหว่างเราเตอร์ที่ต่าง เอ เอส กันนะครับ โดย default แล้วนะ ส่วนใหญ่ อี บี จี พี เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น connected อ่าซึ่งอันนี้เป็นเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วถูกไหมว่าแบบ routing ก็ต้องเป็น connected กันถึงเป็น neighbor กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ปกติผมใช้คำว่าเป็นปกติแล้วกันว่าเฮ้ยถ้าเราจะ peer อี บี จี พี เนี่ยก็คุณก็ต้อง connected กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเตอร์ฝั่งเราสมมติ อาร์ สอง เป็นฝั่งเราอย่างเงี้ย ฝั่งลูกค้านะ customer equipment ฝั่งนี้เป็นของ provider นะครับ พี อี ที่เป็น provider equipment อย่างเงี้ย ก็ต้องก็ต่อกันตรงๆ มันก็เป็น neighbor กันโอเคไหมครับ แล้วก็แน่นอนว่าการเป็น neighbor กันได้คือคุณต้อง reachability เอาง่ายคืออาจจะ ping เจอถูกไหมครับ แต่จริงๆเนี่ย ping ก็เป็นการ test reachability แบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าสุดท้ายมันต้อง connect กันด้วย ที ซี พี port หนึ่งเจ็ดเก้า ถ้าเกิดเราปิด ping ก็ต้องมั่นใจว่า port หนึ่งเจ็ดเก้า ที่เป็น ที ซี พี connection เนี่ยมันถึงกันนะครับมันถึงจะเป็น neighbor กันได้ โอเค ถัดมา ไอ บี จี พี ไอ บี จี พี นะครับ เป็นการ peer ระหว่าง บี จี พี router ภายใน เอ เอส เดียวกัน ซึ่งอ่าซึ่งจะแตกต่างจาก อี บี จี พี และจะแตกต่างกับ routing protocol ประเภท ไอ จี พี ด้วย ไอ บี จี พี เนี่ยสามารถที่จะ peer ในกรณีที่เป็น connected กัน อันนี้ปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามันสามารถที่จะ peer ในกรณีที่อุปกรณ์ไม่ได้อยู่ connect ไม่ได้ connected กันตรงๆได้นะครับงั้นอย่างในรูปนี้ผมสามารถเอาเราเตอร์ตัวซ้ายเนี่ยไอ R ผมน่าจะใส่ซ้ำกันอยู่เราเตอร์ตัวซ้ายกับเราเตอร์ตัวขวาตัวเนี้ยผมสามารถให้มัน peer เป็น ไอ บี จี พี กันได้ เป็น neighbor กันได้ ทั้งทั้งที่สองตัวเนี้ยไม่ได้มีลิงก์หากันเห็นไหมครับ ลิงก์เนี่ยจะมีเชื่อมกันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าเราเตอร์ตัวซ้ายกับตัวขวาไม่ได้มีลิงก์หากัน แต่สามารถที่จะ peer เป็น ไอ บี จี พี neighbor กันได้ และอัปเดต routing กันได้ นี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างพวก I ที่เป็น ไอ จี พี ที่ต้องเป็น connected กันเท่านั้นนะครับคำถามก็คือ อ้าว แล้วมันไม่ได้มีลิงก์ connect กันระหว่างเราเตอร์ตัวซ้ายกับเราเตอร์ตัวขวาเนี่ย แล้วมันจะคุยกันยังไง เราต้องอย่าลืมนะครับว่ามันไม่ได้มีการส่งเหมือนแบบ enable interface แล้วส่ง hello ออกไปแล้วส่ง hello เจอกันถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย บี จี พี เนี่ยนะครับ เวลาเรา enable ขึ้นมาเนี่ย มันจะ peer connection กันผ่านโปรโตคอลที่ชื่อว่า ที ซี พี หนึ่งเจ็ดเก้า เพราะนั้นขอให้แค่ สอง ตัวเนี้ยมันสามารถคุยหรือ connect กันได้ผ่าน ที ซี พี หนึ่งเจ็ดเก้า เนี่ย มันก็เป็น neighbor กันได้แล้ว โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง connected กันเลย โอเคไหมฮะ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายก็คือว่าคุณต้องทำให้เราเตอร์ตัวซ้ายกับเราเตอร์ตัวขวา มัน reachability กัน โอเคปะเนี่ยอย่างภาพเนี้ย คุณไม่มีลิงก์หากันเนี่ย ยังไงเราเตอร์ตัวซ้ายตัวเนี้ยกับตัวขวาตัวเนี้ย มันก็หากันไม่เจอถูกไหม คุณต้องทำ routing ให้มันก่อนนะฮะ เพราะเขาเลยบอกว่าใน I ใน บี จี พี เนี่ยทำไมเราถึงต้อง run routing protocol ที่เป็น ไอ จี พี อีกรอบหนึ่ง เราต้อง run โอ เอส พี เอฟ ไหนเนี่ยฮะ เราต้อง run protocol พวก โอ เอส พี เอฟ นะครับ run EIGRP ที่เป็น ไอ จี พี ถูกไหมฮะ run เข้าไปก่อน run เพื่ออะไร run เพื่อให้เราเตอร์ตัวซ้ายกับเราเตอร์ตัวขวาเนี่ย มันเจอกัน เจอกันเพื่ออะไรครับ เจอกันเพื่อให้ บี จี พี เนี่ย มัน connect กันได้ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นภาพเนี่ย มันก็เหมือนว่า ในภาพ plane ล่างเนี่ย มันจะเป็นลักษณะการเชื่อมต่อแบบนี้ถูกไหม เรา run โอ เอส พี เอฟ อ่ะแต่ทีนี้พอเรา run โอ เอส พี เอฟ แล้วเราอยากจะ run บี จี พี บี จี พี เนี่ยมันเหมือนอ่า on top ขึ้นมา เห็นไหมฮะสองฝั่งนี้จะเป็น neighbor กันอ่าสมมติผมก็อ่าเห็นไหมฮะเป็นแบบนี้ยกขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็น บี จี พี โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น โอ เอส พี เอฟ เราต้องมีเพื่อให้ connection มันถึงกัน พอถึงกันแล้วเนี่ย บี จี พี มันถึงจะรันกันได้ คือ บี จี พี เนี่ยถ้าจะมองเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งก็ได้นะ เพราะมันก็วิ่งผ่าน แอล สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า แอล สี่ คุณไม่ถึงแอปก็วิ่งไม่ได้นั้น บี จี พี ก็จะมองว่ามันก็เป็น ที ซี พี ตัวหนึ่งวิ่งผ่านพอร์ตหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องมี ไอ จี พี ที่รันเข้าไปก่อน เพื่อให้มัน reachability กันนะครับ จากนั้นเอา บี จี พี เข้าไปครอบอีกทีหนึ่งนะครับ